คุณผู้ชมคะเรื่องของความสมดุลเป็นหัวใจหลักของทุกเรื่องในชีวิตเพราะหากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วโรคต่างๆเหล่านี้ก็จะห่างไกลจากตัวเราคะ่ะ โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสือเเส่อมเข่าเสื่อมตาเสื่อมโรคพาทินสันโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองโรค SLE ดังนั้นทําอย่างไรที่จะทําให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลเราพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัยโอเปเรชั่นบีมค่ะศาสตราจารย์ดรพิเชษวิยาจิตราค่ะวันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราต้องการปรับภูมิคุ้มกัน ของคนที่มีภูมิมคันสูงไปมากไปจนถ้ามีปัญหาก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่เลือกข่าวของเราเนี่ยมันหลั่งสารที่ทําให้เกิดการสร้างภูมิคันมากเกินไปค่ะมันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็ทําให้เกิดการโจมตีตัวเองของปุ่มภูมิคันก็เกิดเป็นโราคอาการแพ้ปุ่มตัวเองทั้งหลากหลายสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมหรืออาการแพ้ปุ่มตัวเองเอาเป็นว่าเนี่ยมันมีอยู่5ตัวเเลแล้วเพราะหน้าที่ของเราก็คือว่าหาสูตรที่มาปรับในคนที่มีมากเกินไปแล้วเราก็ให้ <die S 2> อ, <Not S 1> อา,อาสาสมัคร ใช้สีแคปซูลต่อวันแล้ววันที่15เราก็เจาะไม่เลือดขาวก็ออกมาดูแล้วก็พบว่าเราก็สามารถลดสารที่มันมีมากเกินไปที่ทําให้เกิดปัญหาในอาการต่างๆนะครับการทดสอบเมื่อเราทําที่สนใจเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะแล้วก็ภาพที่6ก็จะเป็นเรื่องของความเสื่อมของดวงตาค่ะ,ะครจริงๆปัญหาตาเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ไม่เลือดขาวสร้างสารที่มีภุมกันเยอะเกินไป มไม่เคยมีใครพูดถึง,งมันก็เกิดความเสื่อมเร็วนะครับอาการเสื่อมที่เกิดขึ้นก็จะมีน้ำบุนตาเสื่อมนะครับตาแห้งต้อหินต้อกระจกะาตาอักเสบจ,จอประสาตาเสื่อมไม่ว่าชะิดแท้งหรือจะได้เปียกนะครับสูตรของเราเนี่ยสามารถที่จะลดให้สารที่ทําให้เกิดความเสื่อมเหล่านี้ภาพที่7จนะจะเป็นผลการทดสอบในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเราสีแคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็เจาะไม่เลือดขาวออกมา แล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมเป็นตัวหลอกครับเป็นตัวหลอกเราจะเห็นว่าไอ้กราฟที่เป็นสีชมพูนะฮะก็คือวัดได้จากอาสาสมัครที่ใช้เฉพาะแคปซูลของเรานะครับเห็นว่ามันลดลงมาชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับเพราะต้นเหตุมันหายไปต้นเหตุที่มันเกิดความเสื่อมของดวงจามันหายไปค่ะผลอาการก็ดีขึ้นค่ะ มีกลุ่มตัวอย่างของคนที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมของตาเเรามาดูครับในภาพที่เก้านะครับในภาพที่เก้าจะเห็นว่าในเนี้ยเราจะมีคนที่เป็นต้อกระจกนะครับสายตายาวน้้ามุ่นตาเสื่อมตาสู้แสงไม่ได้จอประสาทตาเสื่อมนะครับแล้วก็ตาแห้งต้อลมน้ำมุนตาเสื่อมนะแล้วที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกซึ่งถ้าว่าไม่รีบรักษาแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะสูญเสียตามมองเห็นนะครับทีนี้เรื่องจอประสาทเสื่อมอันนี้สําคัญเพราะถ้าหากว่าเป็นแล้วมันต้องฉีดยาเข้าไปในตานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าสุนรีเลยนะครับเราก็ใช้เราก็ใช้เฉพาะแคปซูลแล้วก็อาการจะดีขึ้น